สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับทุกวันอาทิตย์เราก็มีเกมมือถือที่ออกใหม่มาแนะนำกันเป็นประจำนะครับซึ่งวันนี้ครับผมก็ได้รวบรวมเกมมือถือน่าเล่นประจำสัปดาห์นี้นะมาแนะนำกันแบบจัดเต็มถึง10เกมด้วยกันครับใครที่กำลังอยากอัปเดตเกมมือถือใหม่ๆหรือกำลังมองหาเกมใหม่เล่นกันอยู่เนี่ยมาดูกันเลยครับว่าจะมีเกมอะไรที่น่าเล่นกันบ้างและก่อนจะไปรับชมคลิปครับก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ มาดูกันที่เกมแรกกันก่อนเลยครับกับเกม Tree of Savior M เกมมือถือ MMORPG ครับที่ปรับปรุงมาจาก Tree of Savior นะซึ่งตัวเกมของเขาเนี่ยจะเน้นไปที่การเก็บเลเวลผจญภัยนั่นเองครับโดยจะมี 5 อาชีพหลักให้เลือกเล่นครับได้แก่นักดาบนักเวทธนูพระและก็นักฆ่าครับซึ่งแต่ละสายอาชีพนั้นก็จะมีความโดดเด่นแยกย่อยกันออกไปส่วนจุดเด่นของเกมนี้ครับคือสามารถเปลี่ยนอาชีพไปมากันได้ตลอดครับในสายที่เราจะเลือกทางด้านของการเล่นเนี่ยก็จะเป็นแบบ MMO Auto แล้วนะครับที่มีทั้งการฟาร์มมอนสร้างบ้านหาของอะไรพวกนี้ครับถือว่างานดีใช้ได้เหมือนกันในส่วนของภาพกราฟิกของเขาเนี่ยคือมีสไตล์ของตนเองเลยและจะมีกลิ่นอายของความเป็น Ragnarok ผสมอยู่พอสมควรโดยรวมแล้วถือว่างานดีครับสำหรับคนที่ชอบแนวนี้ถือว่าแนะนำกันเลยครับ เกมต่อไป TRAHA Global ในที่สุดเวอร์ชัน Global ครับของเกม MMORPG ฟอร์มยักษ์ในปีนี้ที่ถือว่าทำออกมาอลังการงานสร้างจัดเต็มไม่น้อยหน้าภาคเก่ากันเลยครับซึ่งเกมนี้ไม่มีระบบคลาสอาชีพครับแต่ว่าตัวละครนั้นสามารถเลือกใช้งานอาวุธได้ทุกแบบทั้งดาบคู่ดาบใหญ่อะไรพวกนี้นะสลับมือค้อนโล่เคียวคทาครับเลือกกันได้หมดสลับสับเปลี่ยนใช้งานกันไปมาได้ด้วยส่วนการเล่นนั้นเขาก็ถอดระบบ auto ออกไปแล้วครับเน้นกดมือเล่นเองเป็นหลักมีอะไรทำกันเยอะภายในเกมจริงๆไม่ใช่แค่วิ่งตีกันไปวันๆครับมีพวกของระบบ life skill ตกปลาหาขุดแร่อะไรพวกนี้ทำอาหารกันด้วยนะทางด้านงานภาพกราฟิกถือว่าสวยงามรวมไปถึง pattern การโจมตีต่างๆเอฟเฟกต์ skill นั้นเวอร์วังอลังการมากๆครับน่าเล่นจริงๆใครที่กำลังตามหาเกมแบบ MMORPG ไม่มี auto ครับตัวเกมนี้ถือว่าต้องโดนกันละครับ มากันที่เกม NIKKE The GODDESS of Victory เกมมือถือ action shooting สุดเซ็กซี่ครับที่จะมาในมุมมองบุคคลที่ 3 จากผู้พัฒนาของ Destiny Shield นั่นเองโดยตัวเกมนี้จะมาพร้อมกับระบบการต่อสู้แบบ Multiplayer ครับซึ่งสามารถสร้างทีมเล่นกับคนอื่นกันได้แบบเรียลไทม์จัดเต็มโหมดการเล่นกันมาเพียบครับทั้งแบบเนื้อเรื่องสู้กับบอสไต่หอคอยลง dungeon ครับจุดเด่นคือเอฟเฟกต์ตอนต่อสู้นะครับที่ดุเด็ดเผ็ดมัน รวมไปถึงโมเอะสาวๆพวกนี้ครับที่งานนั้นบึ้มบั้มงานดีมากๆเลย งานดีแบบชนิดที่ว่าอวบเด้งอลังการมากๆ งานภาพกราฟิกรวมไปถึงเสียงดนตรีนั้นก็ถือว่า perfect ครับแถมยังมีภาษาไทยกันด้วย โดยรวมแล้วตัวเกมนี้ถือว่าน่าเล่นมากๆ ใครที่ชอบอนิเมะมาใหม่ๆครับตัวเกมนี้ถือว่าแนะนำอีกเกมหนึ่งครับ มาดูกันต่อกับเกม TERA Classic เกมมือถือ MMORPG ครับ Open World นะจาก IP ดังสุดคลาสสิกอย่าง TERA Online นั่นเอง โดยในเวอร์ชันนี้ก็ยังคงเอกลักษณ์ของภาคต้นฉบับกันมาครบถ้วน ได้บรรยากาศเดิมๆกันมาแบบสุดๆครับ ถึงแม้การเล่นเนี่ยจะใส่ auto เข้ามาครับ เพื่ออำนวยความสะดวกในการเล่นต่างๆนะ แต่ว่าระบบเกมของเขานั้นก็ยังคงจัดเต็มครับ ทั้งสัตว์เลี้ยงสัตว์ขี่ dungeon PVP costume แฟชั่นถือว่าเล่นใหญ่มากๆภายในเกมนั้นเป็นแบบ Open World Map กว้างครับ มาพร้อมกับ 5 คลาสอาชีพเริ่มต้น ซึ่งงานภาพเนี่ยคงไม่ต้องพูดถึงนะ อลังการงานสร้างแน่นอน ปรับแต่งกันได้อย่างไร้ขีดจำกัดกันเลยครับ เอาเป็นว่าใครที่คิดถึงเกมนี้กันอยู่ก็ลองเล่นกันดูได้นะครับ มาต่อกันที่เกม Ace Racer เกมแข่งรถบนมือถือครับจากค่ายพี่ใหญ่อย่าง NetEase นะที่จะมาพร้อมกับงานภาพกราฟิกระดับสูงครับภาพภายในเกมบอกได้เลยว่าโคตรสวยครับสวยทั้งคนสวยทั้งรถกันไปเลยครับมีพวกรถซุปเปอร์คาร์ที่เท่นะมากมายให้เราได้เลือกเล่นกันฉากต่างๆนั้นทำออกมาได้ค่อนข้างดีและก็น่าลองครับโดยรวมแล้วตัวเกมนั้นมีโหมดการเล่นหลายโหมดให้เลือกเล่นใครที่เป็นสายซิ่งสายขับรถครับลองเกมนี้กันได้เลยเพราะว่าเราสามารถขับขี่กันได้หมดทั้งรถบินรถกระโดดนะอารมณ์ประมาณ Asphalt 9ก็ว่าได้เกมมือถือแนวแข่งรถเนี่ยนานๆจะมีมาสักเกมครับซึ่งเกมนี้ยังไม่ได้เปิดแบบ 100% นะแต่ใครอยากลองอะไรใหม่ๆก่อนใครก็ถือว่าไม่ควรพลาดครับ มาต่อกันด้วยเกม Guardian COC เกมมือถือ MMORPG ครับสไตล์อนิเมะน่ารักอีกเกมหนึ่งที่ใครชอบแนวนี้ต้องหามาลองกันให้ได้ครับภายในเกมใส่คอนเทนต์ของเกมแนว MMO กันมาครบถ้วนนะทั้งการผจญภัยเก็บเลเวลฟาร์มมอนครับหรือแม้กระทั่งการแต่งงานเลี้ยงลูกก็มีเช่นเดียวกันใครที่เบื่อกับการท่องโลกกว้างครับตัวเกมนี้ใส่พวกมินิเกมให้เล่นกันเพลินๆกันได้ด้วยเล่นกับเพื่อนก็น่าสนุกอยู่เหมือนกันครับแถมพ่วงมาด้วยระบบขวัญใจมหาชนอย่าง VIP นะใครที่ไม่ชอบระบบนี้อาจต้องผ่านตัวเกมเขาไปก่อนครับแต่ถ้าอยากจะลอง MMO ใหม่ๆนะสไตล์น่ารักน่ารักก็ถือว่าเอาได้อยู่เหมือนกันครับ เกมถัดมา Bugtopia เกมมือถือแนว Tower Defense ครับที่จะมาในธีมของฝูงแมลงฮีโร่8ขาครับซึ่งภายในเกมนั้นจะให้เราวางฮีโร่บักกี้พวกนี้ครับที่จะมีทักษะและความสามารถที่ต่างกันออกไปให้เราเนี่ยปกป้องไม่ให้พวกกอบลินพวกนี้ครับหรือพวกสัตว์ประหลาดต่างๆเข้ามาทำลายรังของเราได้ซึ่งการเล่นเนี่ยก็เป็นเกมแบบคล้ายๆ Zombie Plant นั่นแหละครับซึ่งใครเคยเล่นมาก่อนเนี่ยก็น่าจะปรับตัวกันได้ไม่ยากบวกกับงานภาพกราฟิกที่ทำออกมาไม่กินสเปคครับแต่ว่าสวยงามเอาเรื่องอยู่เหมือนกันน่าเล่นน่าโดนอีกเกมหนึ่งในสไตล์ Tower Defense ถ้าหากว่าใครเนี่ยกำลังมองหาเกมที่เน้นใช้ความคิดครับแต่ขณะเดียวกันก็สามารถเพลิดเพลินไปในตัวได้ให้ลองเกมนี้กันดูครับ ถัดมาเป็นเกม Super Market Village เกมมือถือบริหารจัดการซูเปอร์มาร์เก็ตครับทำฟาร์มและก็ควบคู่ไปกับบริหารจัดการพัฒนาเมืองซึ่งตัวเกมนี้เขามีมาให้ทำหมดครับทั้งการปลูกผักแล้วก็นำไปวางขายนะหรือจะเป็นการปรับปรุงร้านของเราให้น่าซื้อน่าเข้าครับรวมไปถึงการจ้างพนักงานนะให้มีการเก็บเงินเติมสต็อกอะไรพวกนี้ครับนี่คือเกมบริหารออนไลน์บนมือถือครับที่ถือว่าค่อนข้างเข้ายุคเข้าสมัยได้ดีมากๆสุดท้ายแล้วเนี่ยยังมีการปรับปรุงเมืองขยายเมืองต่างๆครับเพื่อรองรับประชากรในเมืองของเราได้ด้วยบอกเลยว่าเขาเหมาตัวเกมแทบทุกแนวมาไว้ภายในเกมเดียวกันเลยนะส่วนงานภาพกราฟิกตามที่เห็นนี้เลยครับเป็นสไตล์การ์ตูนสีสันจัดจ้านในย่านนี้บอกได้เลยว่าคอเกมมือถือแนวบริหารเนี่ยเกมนี้ถือว่าพลาดไม่ได้ครับ เกมต่อไป Ark Legend เกม 3D Adventure RPG ครับที่ใส่ความแฟนตาซีกันมาแบบจุกๆกันเลยซึ่งงานภาพกราฟิกของเขาทำออกมาได้สวยงามน่าเล่นมากๆรูปแบบการเล่นเนี่ยจะเป็นการวางแผนกลยุทธ์แบบ Tactical RPG ครับคือเราเนี่ยต้องจัดทีม 5 ตัวละครออกต่อสู้ในลักษณะการเดิน quest แบบแนว MMO ครับแต่ว่าฉากการต่อสู้จะเป็นแบบอัตโนมัติให้เราเนี่ยคอยกด skill หรือจะ run auto ก็ทำได้หมดส่วนพวก dungeon ประจำวันล่าบอสร้านค้ากาชาปองอะไรพวกนี้เขาก็ขนใส่กันมาเหมือนกันรวมๆแล้วสนุกใช้ได้ครับภาพสวยน่าเล่นอีกเกมหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ตัวเกมยังไม่ใช่เวอร์ชั่นเต็มซะเดียวครับหากว่าสนใจสามารถไปลองกันดูก่อนได้เลยครับ และก็มาถึงเกมสุดท้ายที่เปิดใหม่ประจำสัปดาห์นี้ครับกับเกม Love Place เกมมือถือแนวเต้นครับน้องใหม่เลยที่ต้องบอกเลยว่าระบบเกมของเขานั้น Next Gen มากๆเพราะใส่ความเป็น Metaverse เข้ามาด้วยครับให้เราเนี่ยสามารถพบปะเพื่อนฝูงครับ cover dance อะไรกันได้นะเข้าแข่งขันเต้นโชว์เสมือนกับว่าอยู่ในโลกนั้นจริงๆครับซึ่งใครเคยเล่นพวกเกมแนว Audition มาก่อนตัวเกมนี้ก็ถือว่าใกล้เคียงครับแน่นอนว่าตัวละครต่างๆเนี่ยเราสามารถปรับแต่งกันได้ครับทั้งเสื้อผ้าหน้าผมแฟชั่นต่างๆรวมไปถึงภายในเกมนี้จะมีเพลงดังกว่าทั่วโลกกว่า200เพลงกันเลยทั้งไทยเกาหลีฝรั่งอะไรพวกนี้ครับเพลงช้าเพลงเร็วขนกันมาหมดใครที่รักในเสียงดนตรีนะหรืออยากได้เกมแนวเต้นๆครับอยู่บนมือถือตัวเกมนี้ถือว่าลองกันได้เลยครับ ก็ครบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับทั้ง 10 เกมที่เปิดใหม่ประจำสัปดาห์นี้ครับ ส่วน Link Download ทั้งหมดเนี่ยจะแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปเช่นเคยครับ สามารถกดดูเพิ่มเติมกันได้เลย และใครที่อยากให้ทำเกมไหนหรือกำลังมองหาเกมแนวไหนอยู่เนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ครับ เดี๋ยวว่างเนี่ยจะจัดมาให้อย่างด่วนๆครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ